สวัสดีครับ ผมเงาะนะครับ วันนี้ผมได้ของเล่นมาชนิดหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นโต๊ะ พกพาหรือโต๊ะปิกนิก ผมสั่งจากเว็บ Lazada <laughs> สั่งเว็บจากเว็บ Lazada เรามาดูกันว่ามันจะส่งมาถูกต้องไหม <laughs> กลัวที่สุดเลย นี่ครับสภาพในการส่งมาก็เป็นแบบนี้แหละเนาะลุลุ่งลุยไล่ขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เปิดออกมาก็แอนแอนแอน แสดงว่าสินค้าที่เราสั่งไปถูกต้อง ถ้าเป็นแบบนี้รู้เลย นะครับก็คือโต๊ะพกพาไอ้นี่ไม่มีประโยชน์โยนทิ้งไป
Okay.
<laughs> นี่คือสิ่งที่เราต้องการมาก็คือโต๊ะพกพาเป็นขนาด ในการบรรจุมาก็มีตามนี้เลย นี่โต๊ะพกพาเป็นถุง
Okay.
มีถุงใส่ให้เรียบร้อยเนาะเมื่อมีหูหิ้ว ก็น้ำหนักก็เยอะอยู่นะ ก็น้ำหนักประมาณ สี่จุดห้า กิโล แล้วเรามาดูกันข้างในมันเป็นยังไง เป็นโต๊ะสำหรับไปแคมปิ้งนะ โต๊ะขนาดใหญ่ เปิดออกมาก็ มีการบรรจุเข้ามาอย่างดีนี่ โอ้โห นี่ครับ มีชิ้นส่วนของมันก็คือตัวพื้นโต๊ะ
Okay.
อันนี้ คาน คิดว่าคงเป็นคานรับตัวพื้นโต๊ะตัวนี้ คู่หนึ่ง ต่อมาก็คือ ชิ้นส่วนตัวนี้ตัวสำคัญก็คือตัวชุดขาโต๊ะ
Okay.
ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้ว วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอัลลอย ตามคู่มือเขานะครับ ตามคู่มือใน ร้านค้าของเว็บ Lazada ตัวนี้ วัสดุเป็นอลูมิเนียมอัลลอย เขาบอกนะ น้ำหนักของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็ อยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ รองรับน้ำหนัก ที่จะ มาทับในตัวนี้ได้ก็ประมาณ ห้าสิบ กิโล ตามคู่มือเขานะครับ ในส่วนของขนาดมันก็ขนาด
Okay.
ความกว้าง กว้างคูณยาวคูณสูงอ่ะก็คือ เก้าสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบ เก้าสิบห้า ก็คือทางยาวทางนี้ เดี๋ยวเราก็กางออกมาดูกันเนาะ เก้าสิบห้า แล้วก็ทางขวา อันนี้ทางยาวมั้งเขาเรียกทางยาวเนาะ เก้าสิบห้า ทางขวางนี่ก็ ห้าสิบห้า แล้วก็สูงจากพื้นมาถึงตัวพื้นโต๊ะตัวนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ แล้วเรามาดูกัน ราคาที่ผม ซื้อ ในร้านเขาก็ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท เบ็ดเสร็จรวมกับค่าส่งแล้วก็ ตกอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ด เจ็ดสิบสี่บาทนี่แหละ <laughs> เจ็ดสิบสี่บาทจ่ายเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยเก็บเงินปลายทาง กลางขาโต๊ะนะครับนี่ เป็นโอ้มันก็ไม่กว้างมากเนาะนี่ครับ นี่ กางออกมาตัวนี้ก็คงเป็น คานรับตัวพื้นโต๊ะ ก็จะมีรู ไว้สำหรับใส่กับตัวแกนขาโต๊ะ แล้วเราก็กาง ก็ให้มันได้เท่าๆกับรูมันเนาะ มือใหม่มือใหม่มือใหม่หัดขับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็ดูให้มันได้ กับระยะมันก่อนปั๊บนี่ มันมีรูเราก็ดูให้มันตรงรูรูแล้วก็มีมันจะมีเดือยเดือยรองรับ เนี่ยตรงช่องมันเราก็ให้มันดูให้มันตรงแล้วเราก็ ตบลงไปไม่ต้องกลัวมันเจ็บ <laughs> ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับ ก็สลับข้างมั่งก็ได้ไม่เป็นไรนี่ไง มันได้แล้วก็ ตรงแล้ว เรียบร้อย ดูมันมีรูให้เห็นเนาะมีรูก็มองเนาะให้ มองเห็นแกนเดือยมันก็เอาใส่เข้าไปเลย แล้วก็เอาพื้นโต๊ะที่เขาให้มาใส่เข้า มาดูความกว้างมันที ความยาวเขาบอกว่าเท่าไหร่นะเก้าสิบห้า
Okay.
ก็เมื่อกางแล้วก็ได้เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ใช่ไหม เก้าสิบสี่ ก็ใกล้เคียงเนาะกับเขาบอกว่าเก้าสิบห้าเก้าสิบสี่ นี่ดูด้านความกว้าง ความกว้างห้าสิบห้า
Okay.
ตามตามคู่มือเขาห้าสิบห้าความกว้าง ความยาวเก้าสิบห้าแต่ว่าเราวัดได้เก้าสิบสี่ นี่ไงเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่เซนมาดูความสูงจากพื้นมาถึงขอบโต๊ะ ก็เขาบอกห้าสิบก็ ก็ห้าสิบ
Okay.
ห้าสิบ ได้อยู่ห้าสิบ <laughs>